ผู้จัดละครนะคะอย่างพี่ฉอดสายทิพย์แล้วก็พี่เอสวรฤทธิ์ค่ะที่ได้ออกมาชี้แจงนะคะว่าจะถอนตัวพิ้งค์กี้สาวิกาออกจากละครจริงหรือไม่นะคะหลังจากที่อีกฝ่ายค่ะถูกดำเนินคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ค่ะ ผู้จัดละครอย่างฉอดสายทิพย์และเอสวรฤทธิ์ต้องออกมาชี้แจงเป็นการด่วนหลังจากที่นางเอกสาวพิ้งค์กี้สาวิกาถูกดำเนินคดีแชร์ลูกโซ่และถูกคุมตัวเข้าเรือนจำโดยเธอกำลังมีผลงานละครที่กำลังถ่ายทำอยู่นะคะทางด้านของพี่ฉอดสายทิพย์และก็พี่เอสวรฤทธิ์ก็ยอมรับค่ะว่าไม่ได้มีใครทราบมาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านั้น1วันก็ยังถ่ายละครด้วยกันปกติอยู่เลยแต่พอเกิดเหตุปัญหานี้ขึ้นนะคะก็ยังไม่ได้ตัดพิ้งค์กี้ออกจากละครเพราะว่าถ่ายทำไปแล้วกว่า 80% แต่ก็จะใช้วิธีปรับเปลี่ยนบทแทนไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
อะไรล่วงหน้าไหมก็ไม่ได้ทราบอะไรเลยแล้วก็เข้าใจว่าน้องพิ้งค์กี้เองก็คงไม่ได้ทราบด้วยเหมือนกันเพราะว่า ก่อนวันนั้นก็ยังถ่ายกันอยู่เมื่อวันพุธก็ยังทำงานยังถ่ายกันอยู่เป็นปกติอะค่ะตอนนี้ก็รอดูสถานการณ์อยู่นะคะถ้าหากว่าจำเป็นจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็เราก็ดูเรื่องของทางบทที่จะแก้ไขปรับบทหรือว่าปรับในเรื่องของ
ก็ยังทำงานกันอยู่ครับ
production ไปบ้าง
ใน part ที่พิ้งค์กี้ มีบทของพิ้งค์กี้เนี่ยมันก็ถูกถ่ายไปเยอะแล้วครับมันอาจจะมีบ้างที่แบบหลงอยู่บ้างแต่ว่าพี่ฉอดได้ไล่ดูบททั้งหมดแล้วเราคิดว่า ปัญหาตรงนั้นเนี่ยมันสามารถเตรียมแผน B ไว้สำหรับแก้ไขปัญหาแล้ว
ถ่ายมาจนจะจบอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของการเปลี่ยนตัวหมายความนั่นหมายความว่าเริ่มต้นใหม่เลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันถ่ายมาจนใกล้จะจบแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คืออีก2 เดือนมีเวลาที่จะต้อง on air ต้องออกอากาศแล้วด้วยค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรคงเป็นไปไม่ได้พี่คงใช้วิธีในเรื่องของการปรับบท
หลังนางเอกสาวพิ้งค์กี้สาวิกาถูกคุมตัวเข้าเรือนจำในคดีแชร์ Forex 3D แต่ก็ไม่ไหวเกิดดราม่าตามมานะคะเมื่อมีคนเข้าไปคอมเมนต์ใน IG ของหยาดทิพย์ราชปาลพร้อมกับจี้ถามว่าวงการดาราไม่มีใครมาให้กำลังใจเลยขนาดเพื่อนรักก็ยังหายเงียบล่าสุดหยาดทิพย์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงดราม่าผ่านทาง IG ค่ะพร้อมกับชี้แจงว่าตอนนี้เธอได้รู้เรื่องจากข่าวพร้อมกับทุกๆคนและก็ยังไม่รู้ว่าคดีเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เสียหายหรือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนทุกคนและในฐานะเพื่อนตนก็ทุกข์ใจมากพยายามจะติดต่อเพื่อนตลอดที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกแต่ก็ยังติดต่อไม่ได้จนถึงวันนี้ไม่มีอะไรที่รู้ได้เลยได้แต่ส่งข้อความเพื่อให้เขาเข้มแข็งในวันที่อ่อนแอที่สุดอีกทั้งยังย้ำนะคะว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องมาออกสื่อโซเชียลเพราะว่าไม่อยากให้ข่าวไปไกลกว่าเดิมฉะนั้นคนที่ไม่ลงโซเชียลก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีความรู้สึกใดๆนะคะ